รัฐบาลเผยคืบหน้าเจรจา FTA ไทย EU เร่งเปิดประตูการค้า ลงทุนหวังบรรลุข้อสรุปในปี 68 โฆษกรัฐบาลเผยความคืบหน้าเจรจา FTA ขยายการค้าการลงทุน ตั้งเป้าสรุปผล FTA ไทย EU ให้แล้วเสร็จภายในปี 2568 พร้อมลงนามฉบับแรกของรัฐบาลนี้ระหว่างการเยือนศรีลังกาอย่างเป็นทางการของนายก วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกผลักดันการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรี Free Trade Area FTA อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการส่งออกสินค้าไทย สู่ตลาดโลกพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ โดยการประชุมเจรจา FTA ไทย สหภาพยุโรป EU รอบที่ 2 เมื่อวันที่ 22-26 มกราคม 2567 ทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนมุมมอง และข้อเสนอต่างๆ ด้านการค้าและการลงทุน พร้อมสร้างความ ค่าใจในการร่วมกันยกระดับไปสู่หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจในอนาคตให้มากขึ้น ทั้งนี้การประชุมเจรจา FTA ไทย EU รอบที่ 3 ทาง EU รับเป็นเจ้าภาพเพื่อหารือประเด็นต่างๆ ด้านความร่วมมือไทย EU เพิ่มเติมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 โดยรัฐบาลตั้งเป้าให้การเจรจา FTA สามารถบรรลุข้อสรุปได้ภายในปี 2568 ทั้งนี้ข้อมูลจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ พบว่าปัจจุบันสหภาพยุโรปถือเป็นคู่ค้าอันดับ 4 ของไทย ซึ่งในปี 2566 การค้าระหว่างไทย และสหภาพยุโรปมีมูลค่า 41,582.24 ล้านดอลลาร์สหรัฐไทย ส่งออกสินค้าสำคัญสู่สหภาพยุโรปได้แก่เครื่องคอมพิวเตอร์อัญมณีเครื่องประดับเครื่องปรับอากาศและแผงวงจรไฟฟ้า มีมูลค่าการส่งออก 21,838.37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนำเข้าสินค้าสำคัญจากสหภาพยุโรปได้แก่เครื่องจักรกล ผลิตภัณฑ์เวชกรรม และเภสัชกรรมเครื่องจักรไฟฟ้า และเคมีภัณฑ์ มีมูลค่าการนำเข้า 19,743.87 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โฆษกรัฐบาลกล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลมีแผนในการลงนาม FTA ไทย ศรีลังกาในระหว่างการเยือนศรีลังกาอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีวันที่ 3 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งจะเป็น FTA ฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลนี้และถือเป็น FTA ฉบับที่ 15 ของไทย ซึ่งผลของ FTA ไทย ศรีลังกาจะเปิดโอกาสให้สินค้าไทยเข้าถึงตลาด ในภูมิภาคเอเชียใต้ได้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ความสำคัญกับการดำเนินการด้านการทูตเชิงรุก โดยเร่งเปิดประตูการค้าและการลงทุนให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์จาก FTA อย่างเต็มที่รักษาตลาดเดิม และแสวงหาตลาด FTA ใหม่ เพื่อขยายประโยชน์ต่อด้านการค้าการลงทุนอย่างเป็นรูปธรรมเพิ่มพูนโอกาสสินค้าไทย พร้อมกับยกระดับคุณภาพสินค้าไทยให้มีศักยภาพในเวทีโลก